มาแก้ปัญหา บ่แม่นมาสร้างปัญหา มาแก้ พระพุทธเจ้าบอกให้แก้ คันบ่แก้มันสิแย่นำหลัง มาแก้ บ่มาผูก พระพุทธเจ้าให้แก้ แล้วเฮาสิแก้บ่อนใด เดี๋ยวนี้เฮาไปแก้แต่ปลายเหตุ ผลมันจึงเดือดร้อนอยู่บ่เซา เฮาบ่แก้ที่ต้นเหตุ พระพุทธเจ้าสอนให้แก้ที่ต้นเหตุ อาบน้ำบ่อนหนึ่ง ไปถูขาบ่อนหนึ่ง คันบ่อนหนึ่ง ไปเกาบ่อนหนึ่ง ไฟไหม้เมืองอุบล สิไปเอาน้ำเมืองสกลมาดับมันบ่ทันดอก เฮาฮู้จักบ่อนแก้ มาแก้ได้ มาหาปัญญาแก้ได้ แก้ไขข้อข้องใจ สิ่งใดที่โตแก้บ่ได้ มีโอกาสมาปฏิบัติธรรม หาสติปัญญา พลิกแพลงจิตใจที่กิเลสผูกไว้ มาแก้ปัญหา บาดเฮาบ่จักแก้ มันก็เลยยุ่ง ปานไหมอยู่ในกระบุง ปานฮากไผ่อยู่ในกอไผ่ จักสิแก้บ่อนใด ฮากไผ่มันหลายขนาดใดกกไผ่ ฮากยูงขนาดใด จักสิแก้ปลายหรือแก้กก จักสิแก้ซ้าย จักสิแก้ขวา คันบ่จักทางแก้ มันก็เลยบ่ถืกจุดของมัน เฮามาหาปัญญาแก้ หลวงปู่มั่นเพิ่นก็ยังเว้าอยู่ แก้เบิ่งเด้อ แก้กลอนเบิ่งเด้อ สมัยลำใส่กันกับอีเสือ อีเสือใหญ่นั่นบ่ เป็นหมอลำ ลำใส่กับอีเสือ แก้เบิ่งดู แก้กลอนเบิ่งดู แก้เบิ่งก่อน แก้กลอนเขาก่อน แก้บ่ตกแขวนพกเจ้าไว้ แก้บ่ได้แขนคอจะต้องแต่งแก้บ่พ้นข้าก้นจะยังง่าย ข้ายังง่ายข้าคนยังง่ายข้ายังง่ายเวียนตายเวียนเกิด เอากำเนิดในภพทั้งสาม ภพสามกามภพรูปภพอรูปภพ โลกสาม กามโลกรูปโลกอรูปโลก เฮาสิแก้ ออกจากโลกไหลภพไหล คันบ่มีปัญญาก็บ่จักจุดบ่อนแก้ ตามหาเหตุมัน เหตุมันเกิดอยู่ไส ไฟเกิดอยู่ไสมันก็ดับอยู่หั้น อันนี้เฮาแก้แต่ปลาย ดับไฟแต่ต้นลม คันเฮาจักบ่อนแก้ เหตุนั้นน่ะพระพุทธเจ้าจึงหาบ่อนแก้ ธรรมทั้งหลายมันก็มีเหตุเป็นบ่อนเกิด ธรรมทั้งหลายสิเกิดได้ก็เพราะเหตุ พระศาสดาแสดงเหตุแห่งธรรมนั้นดับเหตุ เฮาไปแก้ปลายเหตุผลก็เดือดร้อนอยู่บ่เซาบ่แก้ต้นเหตุ ต้นเหตุมันคือหยังบาดนี้ ก็คือจิตตัวเดียวเหนือต้นเหตุ คันบ่แก้จิตแก้บ่ลงดอกแก้บ่ได้ ไฟเกิดบ่อนหนึ่งเอาน้ำเมืองหนึ่งมาดับ คันบ่อนหนึ่งมาเกาบ่อนหนึ่งมันก็บ่เซาคัน คันเจ็บท้องมาเอายาปวดหัวมากิน มันก็บ่ถูกจุดของมัน เหตุนั้นนะเฮานำหาเหตุ จั่งสิแก้ถูกจุดของเหตุ เมื่อบ่มีเหตุมันก็บ่มีผล อันนี้เฮาไปแก้แต่ปลายเหตุ ผลมันก็เลยเดือดร้อนอยู่บ่เซา บ่แก้ที่ต้นเหตุ เหตุนั้นบวชเข้ามาเนี่ยเพื่อแก้ต้นเหตุ หาเหตุแห่งความทุกข์ หาเหตุแห่งการเกิดและการเจ็บและการเกิดการแก่และการเจ็บการตาย เกิดแก่เจ็บตายมันมาแต่ไส คันบ่มีเกิดมันก็บ่มีตาย คันบ่มีเกิดมันก็บ่มีแก่ มันก็บ่มีเจ็บมันก็บ่มีตาย แก้ต้นเหตุ ก็คือแก้ที่ จิตนั่นแหล้ว จะไปแก้ปลายเหตุคันบ่แก้จิตเดี๋ยวบ่จบกันจักเทื่อดอก แฮงยุ่ง นำจิต พระพุทธเจ้านี่ตามหา จิตเท่าใดอเนกภพอเนกชาติ ชาติสุดท้ายก็มาตามหาอยู่ตั้ง6 ปีจึงเห็นตัวจิตได้ แต่เกียกก็ตามแต่ห้อยงัว เดินแต่น้ำหลังงัว ตัวงัวก็บ่เห็น นำแต่ห้อยงัว ชาติสุดท้ายก็มาบำเพ็ญอยู่ตั้ง6 ปี ก็ต้องจับตัวงัวได้งัวได้ บ้านเขาสิดับ ที่ดับทื่อที่แห่งเดียว บ่ให้มันไปเกิดอีก จิตเกิดรูปธรรมมันก็เกิด จิตดับรูปธรรมมันก็ดับ เหตุนั้นท่านทั้งหลายบ่ควรประมาทจิตคิดเพียงแป๊บเดียวนั่นน่ะเกิดชาติใดชาติหนึ่ง การเกิดการตายบ่ได้หมายเอาแต่เนื้อหนังอันคลอดจากท้องแม่อย่างเดียวดอก จิตนั่นแหละเกิดจิตนั่นแหละตาย จิตเกิดจิตตาย มื้อหนึ่งเกิดจักเทื่อมื้อหนึ่งตายจักเทื่อ ในภพทั้งสาม กามภพรูปภพอรูปภพก็จิตตัวเดียว กามโลกรูปโลกอรูปโลกก็จิตตัวเดียว รับโลกรับอยู่ไสรับภพรับอยู่ไสก็รับอยู่ที่จิต แต่จิตเป็นตัวมหาเหตุ ท่านบ่รับต้นเหตุ บ่แล้วจักเทื่อหรอก บ่แล้ว แต่จิตตัวนั้นเนี่ยมันพาเกิดพาตายจิตเกิดจิตตาย เพิ่นก็จังว่าจิต เกิดจิตตาย จิตดวงเดียวน่ะเที่ยวเกิดเที่ยวตาย จิตดวงเดียวนั่นแหละพาหักพาซัง เหตุนั้นพระพุทธเจ้าจึงดับเหตุ จิตที่มันดับจากกายให้มันหมดไฟดับจากเทียนเด้อ มันพาเจ้าเกิดมันพาเจ้าตาย จิตนั่นเกิดจิตนั่นตาย คันบ่ฮู้ต้นเหตุเฮาไปแก้แต่ปลายเหตุก็เลยบ่แล้วจักเทื่อคันบ่รับต้นเหตุ รับต้นเหตุบ่ให้มันเกิดมันตาย มันก็บ่ได้เกิดได้ตาย คือกันนั่นแหละก็ คือกันนั่นล่ะ พืชที่เกิดได้เพราะอาศัยดิน ถ้าบ่มีดินพืชจะเกิดได้มาแต่ไส สิไปหว่านลงไสจิตจังเอิ้นหว่านลงไสมันจังสิเกิดคันมันบ่มีดิน พืชจะเกิดได้อาศัยดินถ้าดินบ่มี พืชจะเกิดได้จังได อันนี้ก็น่าคิดอยู่ได้ น่าพิจารณาอยู่ได้ อย่าสุประมาทจิตคิดเพียงแป๊บเดียวนั่นละ มันพาเกิดพาตาย จิตคิดดีจิตคิดชั่ว จิต คิดฮักจิตคิดซัง ดีใจก็มีความสุขเสียใจก็มีความทุกข์ ดีใจเป็นสวรรค์เสียใจเป็นนรก สวรรค์กับนรก สวรรค์มันบ่ได้อยู่บนฟ้าดอกนรกบ่ได้อยู่บนดินดอก มันอยู่ที่จิตนั่นนะ ท่านถ่ายเห็นจิตก็สิฮู้ได้ เวลามันดีใจมันเป็นจังได เวลามันเสียใจมันเป็นจังได ดีใจ มีความสุขเสียใจมีความทุกข์ ดีใจเป็นสวรรค์เสียใจเป็นนรก เหตุนั้นน่ะสวรรค์บ่ได้อยู่บนฟ้าดอกนรกบ่ได้อยู่บนดินดอก มันอยู่ที่จิต ก็จังว่าจิตมันพาเกิดพาตาย เหตุนั้นนะเฮาทั้งหลายบ่ควรประมาท บอกว่าจิตคิดเพียงแป๊บเดียวนั่นแหละมันสิพาเกิดชาติใดชาติหนึ่งเกิดดีเกิดชั่วเกิดหักเกิดสร้าง ก็พอจิตตัวเดียวเท่านั้นแหละ แล้วเฮาสิแก้ เฮาสิบ่แก้จิตสิไปแก้บ่อนใด คันบ่แก้ต้นเหตุสิไปแก้ปลายเหตุผลจะเดือดร้อนอยู่บ่เซา เกิดอยู่บ่เซาตายอยู่บ่เซา ดีอยู่บ่เซาชั่วอยู่บ่เซา ขึ้นสวรรค์อยู่บ่เซาตกนรกอยู่บ่แล้ว สวรรค์กับนรกมันอยู่ใกล้ๆกันเว้ย เพราะมันอยู่ในจิต สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ พระนิพพานอยู่ไม่ไกลหายใจก็ได้ยินอยู่ นี่จักสิแม่นบ่แม่นได้ให้คิดซะก่อน ไปสู่เฝ้าเสือ จะไปหาไกลได้ หาบุญหาบาป หาสวรรค์หานรกหานิพพานจะไปหาไส หาอยู่ที่ต้นเหตุหาอยู่ที่จิต จิตเป็นตัวมหาเหตุ จิตเป็นตัวบงการ ทำทั้ง มโนบุพพังกมาธรรมามโนเสฏฐามโนมายา ธรรมทั้งหลายก็มีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้าสำเร็จแล้วด้วยใจ มันอยู่ที่จิตตัวเดียวเท่านั้นจึงว่าจิตเป็นตัวสำคัญเหลือเกิน บ้านนี้สวรรค์ก็อยู่ในอกนรกอยู่ในใจพระนิพพานอยู่ไม่ไกลหายใจได้ยิน ให้หู้สังขารกับหู้นิพพาน คันบ่หู้นิพพานกับบ่หู้สังขาร สังขารศัพท์นี่แปลว่าปรุงแต่งสังขาราปรมาทุกขาสังขารเป็นทุกข์อย่างยิ่ง นิพพานังปรมังสุขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ปรุงเป็นทุกข์ หยุดปรุงเป็นสุข ปรุงเป็นสังขาร หยุดปรุงเป็นนิพพาน นิพพานเป็นอสังกตธรรม ธรรมไม่มีปัจจัยปรุงแต่งบ่ได้ปรุงแต่งปรุงแต่ง ปรุงแต่งมันเป็นสังขารมันเป็นทุกข์ เข้าใจสังขารกับนิพพาน คันถ้าเข้าใจสองคำนี้ เหมือนกิ่งคกลงบนยอดเขา ถ้าบ่ฮู้เสียด้วยสันเหมือนกิ่งคกขึ้นบนยอดเขา อันไหนมันสะดวกสบายกว่ากัน เหตุนั้นนิพพานกับสังขารจึงมีความหมายตรงกันข้ามทุกประการเลย ปรุงเป็นทุกข์หยุดปรุงเป็นสุข ปรุงเป็นสังขารหยุดปรุงเป็นนิพพาน มันบ่ปรุงมันหยุดปรุง เอา มาบอกตัวนี้ซะ เฮาสักบังสกุลอนิจจา คนตายเฮาสักบังสกุล อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง อุปจิตตวานิรุตสันติมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปจิตตวานิรุตสันติมีความเกิดขึ้นแล้วมีความดับไป มันบ่เที่ยงมันทนอยู่บ่ได้มันดับไป เตสังบุปัสสโมสุโค ความเข้าไประงับดับสังขารคืออาการปรุงแต่ง เป็นบรมสุข เป็นบรมสุขเลย เห็นจิตหยุดที่สุดทุกข์จิตหยุดเมื่อไรพ้นทุกข์เมื่อนั้น รู้จิตในจิตรู้รู้ในรู้ รู้อยู่ในหลักจิตรู้จิตเมื่อใดจิตหยุดเมื่อนั้น เห็นจิตหยุดที่สุดทุกข์หยุดปรุง ที่เข้าใจอยู่บ่สัน ที่พ่อคิดออกบ่ เวลาคนตายเขาจะไปซักบังสกุลอยู่นะ เตสังบุปัสสโมสุโคความเข้าไประงับดับสังขารคืออาการปรุงแต่งเด้อนี่มันตายมันตายมันตายเลย เฮาทุกข์คู่มื้อนี่เพราะมันยังฟุ้ง นอนมือกายหน้าผาก ก่อนสินอนก็เป็นควันตื่นขึ้นมาก็เป็นไฟ นี่แต่มันสนสดวนสารวายวุ่นวายไส้ผงบ่จักกดบ่จักกกจักปลายหมุน จิตหมุน คำว่าหมุนนี่มันเป็นวัฏฏะ วัฏฏะนี่วัฏฏะนี่ สงสารนี่เวียนตายเวียนเกิดหมุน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  สงสารนี่เวียนตายเวียนเกิดคือบนแดงไตขอบลุงโง่โค้งเต่าคือหมุนมันหมุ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 น เมื่อไหร่ จังสิเศร้าหมุนจักเถื่อ สังขารมันปรุงแต่งมันหมุนเด้ มันหมุนเด้ เอาสิเว้าตัวนี้อีกซะเว้านิทาน องคุลิมานขาคนตายแม่นบ่ เก่งขนาดใดขาคนตาย999คน สินำขาพุทธเจ้า องคุลิมานสิไปฆ่าแม่พระพุทธเจ้าไปห้ามย่านมันฆ่าแม่มันตาย มันสิเป็นพิษเป็นภัยเป็นกรรมอันใหญ่อนันตริยกรรมหากมาตุฆาตฆ่ามารดาตาย ไปห้ามกันออกเว้ย พระพุทธเจ้าสันเข่าแล้วก็คล้องใส่จีวรไปเดินออกไป องคุลิมานก็นำขาแม่แม่ก็แล่นเรียนดมผมตายเขาป่านั่นเขาป่านี่ หลอดศอกหลอดเข่าของลูกนำขา พระพุทธเจ้าก็เดินไป ไปกับพากลางวงโลด แม่ก็ดีอยู่ในป่าซ่อนโตอยู่ องคุลิมานได้เห็นพระพุทธเจ้าก็เพ่ง ใส่โดนแล้วเว้ย บ่ได้ฆ่าแม่ก็จะฆ่าพระองค์นี้หรอก เพ่งใส่พระพุทธเจ้าเลย แล่นพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เดินไปเดินไปเดินไป องคุลิมานก็ถือดาบกล้าอันประหัตประหารทำลายร่างผานแดนตามหลัง เดินไปยังไงก็บ่ทันพระพุทธเจ้าเพื่อ องคุลิมานก็เลยเอิ้นว่า หยุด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 ว่าซั่นองคุลิมานบาเอิ้นพุทธเจ้าว่าหยุดให้หยุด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 ว่าซั่น พระพุทธเจ้าได้ยิน ก็ได้ตอบองคุลิมานว่าเราหยุดแล้ว แต่เธอยังไม่หยุด นี่คิดเนี่ยบอกห้องเรียนนักธรรมอยู่เลย เราหยุดแล้วแต่เธอยังไม่หยุด พระพุทธเจ้าว่า โจรใจสกาดเมื่อเปื้อนไปเรื่อยๆขนาดใดยังว่างหลาบกาน้ำตากระโถกห้ำใบหน้าเข้าไปกราบบาทาดินพระพุทธเจ้า โอ้ยธรรมะเท่านี้แหละพอน้อยๆเท่านี้แหละ ยังไป สะเทือนจิตขององคุลิมาน ว่างหลาบลงได้ น้ำตาห้ำหน้าน้ำตาไหล ขอเขาไปกราบตีนพระพุทธเจ้า ยินพระเจ้าว่าเราหยุดแล้วแต่เธอยังไม่หยุด พอนั้นยังคิดออกยังคิดออกองคุลิมาน โจรใจสกาดขนาดใด ถือดาบแดนน้ำหลังพระพุทธเจ้า สิฆ่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเตือนเท่านั้นน่ะ เราหยุดแล้วแต่เธอยังไม่หยุด เป็นยังมาคิดออกแท้ ถ้ามาคิดออกองคุลิมาน โจรขนาดนั้นฆ่าคนมาแล้ว999คนยังคนหนึ่งยังสิพอพัน นั่น ใจโจรนี่ อันนี้ใจเฮาบ่ถึงนั่น เขายังบ่ได้เป็นโจรถึงขนาดนั้น ยังที่คิดธรรมะของพุทธเจ้าบ่ออกอยู่บ่ เราหยุดแล้วแต่เธอยังไม่หยุดองคุลิมานยังฟังได้ เขาไปหาพระพุทธเจ้าไปขอบวชพระพุทธเจ้าเลย มีสติสัมปชัญญะรู้อยู่กับหลักจิต รู้จิตเมื่อใดจิตหยุดเมื่อนั้นเห็นจิตหยุดที่สุดทุกข์จิตหยุดเมื่อใดพ้นทุกข์เมื่อนั้นหยุดปรุง หยุดทำได้ร่างขานหยุดในการกระทำบาป คำว่าหยุดมันแปลได้หลายอย่าง เหตุนั้นนะสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจพระนิพพานอยู่ไม่ไกลหายใจก็ได้ยินอยู่ สังขารแปลว่าปรุงมันเป็นทุกข์นิพพานแปลว่าหยุดปรุงมันเป็น สุข ถ้ามันปรุงมันเป็นสังกัตธรรมธรรมอันมีปัจจัยปรุง พระนิพพานมันเป็นอสังกัตธรรมธรรมไม่มีปัจจัยปรุง อันหนึ่งปรุงปรุงมันเป็นทุกข์ อันหนึ่งหยุดปรุงมันเป็นสุขมันเป็นนิพพาน พ่อจังสิพ่อเข้าใจอยู่ที่ท่านแต่ตามหารู้จิตเจ้าของเลย แต่เดี๋ยวฟังแต่หูซื่อๆบนน้ำไปคิดก็ บ่คือองคุลิมานแล้ว ว่าให้หยุดยังหยุดได้ เหตุนั้นเราบ่อยู่ไกลดอก สวรรค์บ่ได้อยู่บนฟ้า นรกบ่ได้อยู่บนดิน ทุกข์สุขอยู่ที่ใจไม่ใช่หรือ สวรรค์อยู่ไสสวรรค์มีความสุขนรกมีความทุกข์ ทุกข์ใจเป็นนรกสุขใจเป็นสวรรค์อยู่ไส เหตุนั้นเพิ่นว่าสุข ทุกข์อยู่ที่ใจไม่ใช่หรือ สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจไม่ใช่หรือ คิดเบิ่งดูคิดเบิ่งดูพิจารณาเบิ่งดู เอาภูมิปัญญาเดินสุขวิปัสสโกผู้เดินปัญญาล้วนบังเถอะ แล้วสุไปนั่งรับหูรับตาตามนักวิชาการในทางพุทธศาสนาศีลสมาธิปัญญาก็ เดินพร้อมกันธรรมชาติบ้าง พระอรหันต์นี่สำเร็จพระอรหันต์เพิ่นสำเร็จด้วยปัญญาสุขวิปัสสโกผู้เดินปัญญาล้วน มันบ่มีทางไปทางมามันโลกเองของมัน เพราะอาศัยปัญญา เหตุนั้นพุทธเจ้าเพิ่นว่าไว้ให้หนังคนล่วงทุกข์ได้เพราะปัญญาคนจะบริสุทธิ์ได้เพราะปัญญาปัญญาที่คนวิสุทธิคุณมหากรุณาธิคุณ ปัญญานำหน้า ปัญญานำมาคิดถึงจิตจะดูขนาดไหนก็ไม่เหนือปัญญา เหตุนั้นทุกข์เฮาก็ให้รู้จัก เมื่อรู้จักทุกข์เฮาก็สิได้สุข เฮารู้สังขารเฮาจึงสิได้รู้นิพพาน เพราะสังขารกับนิพพานจึงมีความหมายตรงกันข้ามทุกประการ ปรุงเป็นทุกข์หยุดปรุงเป็นสุข เนี่ย สิเฮ็ดได้บ่ได้คิดว่า สิเฮ็ดได้อยู่บ่คิดว่าจิตเจ้าของสิเฮ็ดบ่ได้ ต้องจิตนั่นเจ้าของเลย ไผสิเฮ็ดให้บัด มันเจ้าของบ่ฮู้จักจิตก็บ่จักแก้ บ่จักเหตุ แห่งทุกข์บ่จักเหตุแห่งสุข สุข ทุกข์อยู่ที่ใจไม่ใช่หรือ เอาแก้สติแก้ใจเบิ่งดู แก้เบิ่งก่อนแก้ก่อนเบิ่งก่อน แก้บ่ได้แขนคอต้องแต่งเจ้าแล้ว ฟังแหน่ฟังความครูบาอาจารย์แหน่ นำมาคิดเบิ่งเถอะ พิจารณาเบิ่งเถอะ จึงสิเห็นคุณค่าธรรมะของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพิ่นเว้าคำใดจะเป็นเผ็ดเป็นเค็ม จะเป็นบักพริกขี้หนูโอติแท้ กินหน่วยใด บักพริกขี้หนู หน่วยน้อยๆดอกมันเผ็ดมันเข้มเผ็ดเอาแต่บักพริกขี้หนูพาเผ็ด บ่คือบักพริกแกง บักพริกแกงหน่วยบางใหญ่ดอกแต่ 2-3 หน่วยก็บ่เผ็ด พริกขี้หนูนี่ใส่เม็ดเดียว ก็มีพิษ มีรสมีชาติเข้มแข็ง เหตุนั้นน่ะจึงมาเฮามาบวชมาแก้ คันบ่แก้นี่บ่ได้แล้ว กิเลสตบบักไง ตบหัวขี้คอจูงจมูกไปคือขั้วคือหัวนี่แหละ คันบ่แก้เขา คันบ่แก้เขาเอาอย่างไงได้ล่ะมาเกิดมาเป็น ต้องมาอยู่ในเงื้อมมือเฮา โลก สามนี่เป็นไผคล้อง กิเลสมันก็ว่ามันคล้องโลก พระพุทธเจ้าบอกว่าแต่คล้องแล้วหอนเหนือโลก ฮอดพ้นโลกพุ่นแหละ ดับจิตโลกก็บ่มีดับโลกสามก็ดับอยู่ที่จิตนั่นแหละ ขั้นถ้าเห็นจิตนี่ดับได้เลย กามโลกรูปโลกอรูปโลกกามวจรจิตรูปวจรจิตอรูปวจรจิตแม่โลกุตระจิตธรรมเกิดจากจิตอันนั้นอันเดียวเท่านั้นนะ เหตุนั้นนำหาเหตุเบิ่ง มาแก้ได้แก้ไขข้อของใจได้สั่นเฮาบ่พ้นทุกข์เขาเอาเฮาไปขาคัก ไปใส่เหลือเกินนี่มันใส่ดีจะมันข่มเหงดังแกจะมันขึ้นขี้จิตเฮาคัก มันบีบมั่มซ้ำได้คัก เฮ็ดให้เป็นบ้าเฮ็ดให้เป็นหมอเฮ็ดเป็นคนดำคน ดีมันก็อยู่ในหัน กิเลสเกิดอยู่ที่จิตธรรมปัญญาเกิดอยู่ที่จิต สมาธิบ่ฮู้กันได้คันถ่ายเห็นจิต เหตุนั้นจะมาแก้ไขข้อของใจของจิตกิเลสมันผูกไว้บ่ให้ไปทางใด อยู่ทางใด เกิดว่าอยู่ใต้อำนาจเขาก็จะมันเป็นอำนาจอยู่จังซั่น เขาบ่ให้ดิ้นไปใส่ ที่ให้ฆ่ากันก็ฆ่า ตีกันก็ตีฆ่าพ่อตีแม่ฆ่าที่ตีพราหมณ์ฆ่าเจ้าเอาของฆ่าพระสงฆ์องค์เจ้าเฮ็ดได้เบิดจะมีกิเลสมันสั่งคัก มันธรรมะคำสอนพ่อพระพุทธเจ้าสั่งสอนก็บ่เอา ก็แก้บ่ถูกจุดมัน แก้ปลายเหตุ เพื่อนำหาเหตุนั้นมันหูครับ คันเห็นจิตสิเห็นหูเห็นเบิดเดียวนี่ จิตตัวเดียวเที่ยวหักเที่ยวสั่นอยู่ดีละ จิตตัวเดียวพาเกิดพาตายอยู่ เหตุนั้นขั้นบนหนึ่งจะสุเกาบนหนึ่งอาบน้ำสาหนึ่งไปชี้ขา บนหนึ่ง ไฟไหม้บนหนึ่งไปเอาน้ำบนหนึ่งมาดับบ่ได้ดอก ไฟไหม้เมืองอุบลไปเอาน้ำเมืองสกลมาดับหรือเซิน ตามเอาน้ำมาได้บอดพอดีเงินไหม้เงินก็เปิ้นเงิน ไหม้โรงงานก็เปิ้นโรงงาน มันอยู่ไกลเด้ ของแดดเดาอยู่ฝุ่น เป็นหยังจะบอกรับมันอยู่นี่ ตัดไฟถึงต้นลมนี่เป็นหยัง โอ้ยภาวนาว่าท่านเห็นจิตเห็นใจจะฝ่าว่าเด้อ เดี๋ยวจะเห็นแต่เนื้อแต่หนังเจ้าของเลยสอน เดี๋ยวจะเอาบำรุงบำเรอปนเปสู่ทางเนื้อหนังเจ้าของหลาย เดี๋ยวจะเห็นแต่กินเห็นแต่นอน เห็นแต่ผักเห็นแต่ผ่อนเห็นแต่เด็ดไงเมื่อยล้า มองข้อซ่าเรื่องจิตเรื่องใจของตัวจะดี จะสุประมาทเว้ย บวชเข้ามานี่มาหาแก้ปัญหา บ่ให้กิเลสมันสร้างปัญหาที่นำพาไปทุกข์ มาเสาะแสวงหาทางพ้นทุกข์ สิพ้นได้จังได บ่จักบ่อนแก้ เหตุนั้นในครูบาอาจารย์ทุกอาจารย์พิจารณาเด้อ อันผมบอกไปนี่ คันบ่สนใจก็บ่ว่าหยังดอกคันสนใจก็ให้นำไปคิดอีกแน่ ผมก็บั้นสุดท้ายชีวิตแก่ชราเข้ามา เกินพระพุทธเจ้าละ8 ปีแล้ว พระพุทธเจ้าก็ยังได้80 ปีหนึ่ง ผมมัน88แล้ว ถึงเวลาเนี่ย เหตุนั้น ครูบาอาจารย์ทั้งหลายจะพากันประมาท มาแก้ปัญหา ว่ามันมาสร้างปัญหา สร้างปัญหาก็ได้ใจกิเลสนะเว้ย ครับครับ กิเลสมันก็ว่าแล้ว จูงจมูก ชี้ข้อลูบหัวไปคือควายคืองัวเขาโลกขา มันก็ได้ใจมันแหละ เพื่อแก้เขาบ่ได้ แก้บ่ตกแขนพกจะไว้อยู่หั่นแหละ แก้อยู่หั่น เอาสงสัยหยังวะบอกมึง สงสัยหยัง